โด
ไอ้บุญเกิงได้ขี่รถใหม่เนี่ยโอ
คือบ่เปิด้เพลงนะ
โอ้ย ไปคราวเดียวนึงก็จะเปิดเพลงหวาน
บ่หวะเพลงกับเพลงอันนั้นซ้ำป้า
เพลงไอ้เกิงมักช้ำแนวฟังเต้นกองเยาะเต้นกองเยาะบ่แม่นว่าไอ้เกิงข่อยแหละลืมถ่ายคลิปที่นี่ว้าวมาตลอดทาง
แล้วแต่เจ้าแหละจะว่าถ่าย เป็นนะเปิดก็ได้เราก็เป็นคือกัน
ป้า
เปิดให้แน่ได้มาย่างเอาโบทีมงานผ่าอย่าง
ไป
ชน
นี่ทีมงานมาใช้เบาอานาเบานั่นก็มากันนะ
โอน เออต้องไปเบิ่ง
ใครดีหมาลายคนอยู่บ่ที่จื้ออยู่บ่
มาเบิ้ลแล้วทีมงาน
ไอ้เก่งบ่จื้อสวัสดีและสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะมื้อนี้ก็อยู่ที่เฮือนนายเกิ้งพี่น้องเนาะเฮือนเก่าของเพิ่นทางอ้ายเพิ่นสิเฮ็ดเฮือนครัวพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะก็มาตามไอ้เกิ้งค่ะพอดีไอ้เกิ้งก็อยู่นี่พอดีพี่น้องเอ้ยผู้เนาะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจพี่น้องนี่แหละเฮือนเก่าของไอ้เกิ้งพี่น้องป้าดเถอะมามื้อนี้ก็ได้ไอ้เกิ้งผู้อืมนี่แหละพี่น้องบันไดยังคือเก่าเฮือนของเรา มาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะอืมโหฮะ
อ้าว
เป็นยังไงคือรถใหม่ไอ้เกิ้ง
โอ้ยม่วนเฮ้ยปาดเพลงกะอันนั้น
เดี๋ยวบ่ได้เปิดแอร์ว่าบ่จอยอันนี้มันก็ฮ้อนแล้วเจ้า
บุญเกิด
เนาะ
อย่าเปิดให้ฮ้อนเด้อ
เดี๋ยวเปิดในห้องเอาเปิดเองเย็นแล้ว
เปิดให้เย็นเด้อ
ไอ้บุญเกิ่งพี่น้อง
อย่าเปิดให้ฮ้อนโน
ไอ้บุญเกิ่งได้ขี่รถใหม่เนี่ยโอ
คือบ่เปิด้เพลงนะ
โอ้ย ไปคราวเดียวนึงก็จะเปิดเพลงหวาน
บ่หวะเพลงกับเพลงอันนั้นซ้ำป้า
เพลงไอ้เกิ่งมักช้ำแนวฟังเต้นกองเยาะเต้นกองเยาะบ่แม่นว่าไอ้เกิ้งข่อยแหละลืมถ่ายคลิปที่นี่ว้าวมาตลอดทาง
แล้วแต่เจ้าแหละจะว่าถ่าย เป็นนะเปิดก็ได้เราก็เป็นคือกัน
ป้า
เปิดให้แน่เนาะมาย่างเอาโบทีมงานผ่าจ้ะ
ไหน
ลงมาบ่จ้ะ
ว่าเห็นว่าทีมงานมาใช้เบาอันนาเบานั่นก็มากันนะ
เพิ่น เพิ่น เออต้องไปเบิ่ง
กับใครดีหมาลายคนอยู่บ่ที่จื้ออยู่บ่
มาเบิ้ลแล้วทีมงาน
ไอ้เกิ่งบ่จื้อ
จื้อเด้อว่าดีเด้อ
โหดแท้ไอ้เกิ่ง
คนที่ตัดผมเฮาหันจื้ออยู่
เพิ่นสิตัดผมเจ้า
อ่า
เพิ่นบ่ได้มาแล้วบ่ได้ตัดผมจ้า
ว่าจื้ออยู่แต่ว่าบ่ได้จื้อปานใดแหล้วเฮ้ย
อืม
หันปั๊บมาคิดหันพอได้อยู่
เพิ่นของไผได้น่ะเนาะ
ได้บ่าวคำไผ่บ่ได้มาบ่
บ่ได้มา
อะ
โอ้ไผจะนอนโอลินนี่นะ
ผู้สาวเด้อ
แม่นบ่
เอออย่าไปจีบเขาได้
บ่จี้ดอก
อ้าวปั๊บปักชิปเลยนี่นั่น สุดยอดสุดยอดปั๊บปักชิปเลยมาที่เฮือนเก่า
เห็นไหนจะกินฮอดเพื่อนเก่าอยู่บ่ไปเพื่อนใหม่บ่
บ่ไปลิ้นน้ำอ้าย
เอ
อ่าสบายดีสบายดี
อ สบายดีไอ้สบาย
สบายดีบ่าวเวียง
แม่
สบายดีบ่าวอย่างนี้นั่นนั่นเด้อ
เอาไปจ้างก็ชื่อเพิ่นบัด
เออ เราอันนั้นใช้พาเป็นปากเบาลิวันนี้เออ
อ๋ออยากโดดกอดว่าเอาลิว่านี่เลือดแท้เกิงนี่
โอ
สบายดี้ไหมน้องลอย
สบายดีบ่จ้อย
เลือดอะไร
อืม
เริ่มหลายโป้ใช่ไหม
ยังยัง
บ่ได้ว่าลายปูได้หลายปู
อ๋อหลายโบก
เออนั่งนั่งนั่งไอ้เกิ้งนั่งนั่งนั่งลง
มันยังเชื่อไปเกลือกี่ตมอยู่ใช่อะน่ะ
น่ะ
ฮะ
อาจงคูกระปอกกระปู
อ้าวนั่งลอยขึ้นนั่งน้ำเลย
บ่ จกเตะ จกแต่หูกับปูบ่แนวอื่นไม่ได้จกบ่
อืม
อืม
บ่บ่อยากใกล้ผัวอีกบัดนี้
ข้อยจะไปเฮ็ดกินนี่
ใจไปเฮ็ดกินเอาบุญมีบุญมีไว้นี่จ้ะไป
ยอดแข่งเนาะ
เราสิไปเฮ็ดหยังน้องลอยนะ
ไอ้ไอ้บุญ
ไปเฮ็ดกิน
ต้มหอยนะ
เกิ้งยับไปนั่งทางนั้นนะ
โอ้ยยำนี่ก็ได้
สิต้มหอยบ่น้องลอย
นี่
โด
นี่
หอย
เบิ่งก่อน
แหละนี่แหละ
ไพ่แหละ
ยอดแสงพี่น้องเลยเนาะ
บ่ได้
ไปนะแม่สะ
ได้เพิ่นนั่งใกล้กัน
ไปไป
บ่แม่บอกผิด
โอ้หากะเห็นทีมงาน้เก่าเนาะ
โอ
โอ้ยดีใจ
หายไปได้ดุนเลย
หาไปโดนบ่กินฮอดอยู่บ่
อ่า กินฮอดเบาลิหายไปได้ดุน
หัวน้องลอย
มาบ่จ่อยบ่ให้มา
นั่นนั่นบ่
แม่นบ่จ่อยอย่าไปเด้อเหรอ
อืมอย่าว่าโอดา
อย่าเว้านะ
อย่า ปั๊บบักชิบเลยเกิงนี่เนาะ
ตั้งเจ้าไปอยากมาแม่นละว่า
เอาเอาเข้าเรื่องเลยเข้าเรื่องเลยบ่เยี่ยม
ยอดแสงว่ะ
เอาเรื่องเลย
เข้าเรื่องเลยยอดแสงก็แจ๊ค
เรื่องความเราเอาความเราอันนี้นี่ได้
ไป ไปทางไผ่ต้มมันนั้นหอยคนเฮานะ
อืม
อ้าวว่าสิเฮ็ดกินคือบ่มีบอกพริก
เข้าเรื่องเลย
โอ้ยกดบ่ได้ซื้อเข้ามากลางเว้นพู้นแล้วค่ะซื้อเข้ามา
เข้าเรื่องไหนนะ ข่อยขอนั่งนี่
อืมนั่งรถได้
นั่งได้บ่นี่
โทรหา
นั่งรถแล้ว
นั่งบ่ได้ต้องบ่นั่งดอกข่อย
บ่าวลาวได้ไหม
แล้วอาจารย์จ้อยเพื่อโทรมีเพจของเรา
อืม
ให้บ่าวลาวซื้อพริกเข้ามาให้น้องเพิ่นน่ะ
พูดมา
บ่ฮู้น้องเฮาบ่ได้มาแต่โดนละ
มาแต่ใช่ไอ้เกิง
มาที่เคลื่อนเก่า
มาแต่เฮือนเก่าเขียนฮอดเฮือนเก่าเลยเมื่อเบิ่งแม่นบ่เจ้าไปซอยไม้สิไปเฮ็ดตัวนั้นมัน
แม่ ไม่ใช่
ซอยไม้สิเฮ็ดต่อเติมออกไปตัวนั้น
ว่าแม่นซอยซอยอ้าย
เออก็นั่นแหละซอยไม้ก็ว่าเจ้าไป
แม่น
เออวานนี่ไปใช้วานนี่
วานนี่
แน่
วานนี่ก็เกี่ยวข้าว
อืมเกี่ยวข้าว
เกี่ยวเข้า
แม่น
มื้อนั้นมาฮอดจักโมงมื้อย่างลาดป่ามามื้อน่ะ
โอ้จนบ่าอัน
น้องลอย
บ่ได้ฮอดโหม่งฮอดยามทั้ง
จนบายเด้
เอาคือว่าค่ำว่าบุญเพ็งว่าว่าค่ำ
ใช้คำกับแบกไม้ชอยอาย
น้องลอยดีใจว่าให้ข่อยมานี่ก็ยิ้มได้เลย
ไปแปล ตอนฝนตกเขาก็เฮ็ดใส่เพิ่นนี่นี่นะเฮ้ยเพิ่น
ฮะ
เอา
นานากินบักทั่ว
เลิกเร็ว
โดนได้มื้อนั้นอาสิมา
เฮ้ยขอกินนี่นะบักทั่ว
บ่แล้ว
คนเดียวเบิก
ใช่น่ะเฮ็ดนำใจใช่ไผน่ะ
เฮ็ดใจอายแก้ว <laughs> เพิ่นเบิ่งเพิ่นอยากอาหายเขาที่เพิ่นอยาก
ไปเฮ็ดหลอกเรา
เอาเฮ็ดหยอกเราเอาขึ้นกินบักทั่วอยู่ถึงเฮ้ยขอกินนี่นะ ของพี่ภาษาอยู่นะฮันนี่
เอาแล้ว
อืม
ถามได้ไหม
น้องลอยอัน เราอยากโอ้เกือบ
โอ
เบิ่งโอ้ย้ป้าลูกนี่ช่างงายหลัง
ย
เพลินคุยเพลินเนาะ
กิน
แม่
คุยเพลินคุยเพลิน
เกือบง่ายว่านี่
ถามได้ไหมไปถามแล้วนะ
ถามรู้แล้ว
เออ
ได้ข่าวดังคล่อง
เออมีหยังครับ
แม่นอะดิแม่นอ่าสิถามแต่เพราะว่าพรวิไลก็เว้าน้องดอยก็เว้า
แม่
แต่บัดนี้สิถามเจ้าวันนี้
เออถาม
อ่า
ถามลูก
มื้อนั้นน่ะ ว่าเจ้าอันนอนมุ้งเดียวกับป้าน่ะแม่นอะดีบ่
บ่
ฮะบ่แม่นบ่
บ่คอยนอน
เขาคือเว้าซะ
คอยนอนในในเตียงหั่น
มื้อไปเฮือนป้าหั่นไหน
อ่า แม่นคอยนอนในเฮือน
นอนในเฮือน
แม่นบ่แม่นนอนในใน
แบบ เอาเบิ่งลูกตกเด้
ในมุ้งน้ำลาวบ่แม่น
บ่พี่มื้อมานอนเฮือนเจ้าพี่
บ่ลิว
เขามุ่งพิษแม่นบ่
มื้อหน้าเขามุ่งพิษว่าพาพากันลุกมาปลุก อ่าผูกขอกผูกแขนกันตอนเลิกน่ะแม่นอะดีบ่
บ่บ่ได้ปลูก
ต้องลอยเว้าไปซื่อๆ
อืม
อ่าเว้าไปตัวที่ชะนางดอยนี่
บ่
อืม
เนาะ
ก็ไปเถอะ
บ่ได้ปลูก
เออ
ที่
เพิ่นเว้าไปทั่วที่เขาบ่ได้ปลูกแค่พวกพ่อต่อแค่นั้นหยังอีก
เออ บ่ได้ผูกหยังเนาะแขนเจ้าก็บ่มีเชือกผูกแขนเนาะ
ก็ใช่มี
โอ้ยเจ้าก็ตัวทิมแล้วปะ
เออ
อ่า
<laughs>
คันว่าคอยกันน่ะก็แม่นนี่ผูกอันนั้นลูกหันแม่นนี่
เออ เออ
เออแม่น
แต่ว่าพรพรวิไลอัน พรวิไลก็เว้าอันนี้น่ะบ่แม่นว่าแต่เมียเจ้าป้าเจ้าก็เว้าว่า
แม่
อ่า บอกให้เจ้ามานอนอยู่เจนี่เจ้าก็บ่ยอมมาว่าอยากไปนอนอยู่พุ่นว่ะ
บ่
นอนน้ำมุ้งน้ำป้า
แล้วก็บัดนี้คอยบอกคอย
เอาอธิบายมา
คอยบอกว่าเอ้าในได้จะไปนอนในนั้นบอนคอยนอนคอยว่าพิธีพิคองได้คอยว่า
จะบอกอันจะบอกป้าอันบ่
แม่นบอน
ป้าน่ะไปนอนทับบอนเจ้า
แม่น
เออ
ก็แสดงว่าเจ้าบ่ได้ลงบ่อนได้ซั้นน่ะ
แนวนั้น
เจ้าน่ะบ่ได้ลงบอนน่ะ
บ่ บ่
ป้านั่นลงบ่อน
ของคอยว่าบาดสิไปนอนได้ดอมอันบอนคอยถือฮีถือของไปเหยียบอันบอนคอยนอน ก็พิธีพิคอง
อื
บาดว่าสิกินไก่สิเฮ็ดได้ได้ล่ะเจ้าสิไปหาให้คอยบ่
ม อัน
เออ
บัดนี้น่ะจะกินไก่พรวิไลบัดนี้
บ่แล้วยาแล้วมันมันเป็นแนวนั้นแล้วก็ค่อยยา
อ๋อ
อ่า
แล้วเราบ่ได้ออกมาบ่จากในบ่อนน่ะ
เราก็นอนนะฮะเลยแล้วก็เมียเขาเขาก็นอนที่แล้วบ่จักบ่นอนแล้วเขาก็นอนอยู่ข้างข้างเบื้องนี้แล้ว
เอ
เออ
เออ
อบ่แม่นซั้นน่ะ
คอยพาลูกคอยนอนข้างเบื้องนี้แล้ว
เนาะ
ก็กระจายแล้วบาท
พอเข้าใจแล้วซะบัดนี้
อ่า
บอกง่ายๆว่าเรามาเต็งบอนเจ้านอน
แม่น
อ่า
เข้าใจแล้ว
บ่แม่นว่าเรานี่บ่แม่นเจ้านี่ไปนอนนำเรา
บ่แม่น
เออ
ข้อยเข้าใจแล้ว
คอยจนบอกว่าได้จะ
กันซื่อ
เออบอกบอกรถอ่าบอกออกมารถนะ
ไปนอนบอนคอยนั้น คอยว่า คอยบ่ต้องบอกอันคอยมาว่าอย่าไปนอนนะฮันมันพิธีพิคองแล้วก็
เฮ็ดเดียวแล้วลูกแน่นอนแล้ว
เจ้าก็บอกเราอยู่
บอก
เราแล้วเราบ่ได้เว้าในหลายบ่
บอก
ๆโอ้ลื
คอยก็เอามันคอยว่ามันใส่มันน่ะหมอนคอยดิคอยเอาผ้าห่มคอยดึงเอาผ้าห่ม
อืม
อย่ามามอน
เอ
คอยดึง
คอย
อ
เอาผ้าห่มแล้วคอยมาปูนอยู่นอก
อย่ามามอนคอย
เจ้าเราว่าเจ้าเมาแฮงมื้อน่ะเจ้าเมาบ่
เขาบ่ได้เมาคอยไปหาเหยื่องอยู่
เจ้าคำเมาสิไปก้านได้เนาะ
เหยื่อง มันบ่า
เออข้อยก็ว่าอยู่คำคนเมาสิไปก้าน
บ่ยัง บ่มีอิหยังเลยหรือเปล่ายังเอิมคอ
เฮาบ่มี
เอาก็บ่มีแล้วมันคือมันนั่นแหละเออคือมันนั้นได้กบสามโตว
มันบ่ไล่เนาะ เออ
คอยไปจนมืดคืนได้ครบสามโตว
อืม อืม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 
อืมข้อยเข้าใจแล้วซั้นน่ะไอ้
สามโตว
คนเวลาว่า
เกิ้งเอ้ย
นอนอยู่เรือนคอยเอากลาดแล้ว
เข้าใจไอ้เกิ้งผิด
เอาก็นอนในเฮือนนี่ใช่ไหมนอนในเฮือนลูกป่าเนาะ
ว่าเหยียบเหยียบอันนั้นโอ้ยมันพอคอยนอนเหยียบ
อืม
ข้อยโลดนึก
บัดพรไม่ไล่ก็อยากให้ว่าย่านนั้น เจ้าในเมื่อเต็งบอลพอเราอีก
เออนี่นะ
อยู่เพื่อนพวกนี้อันนี้นะ
เออ
เรื่องของเรื่องนะ
เออแม่น
เออ
ก็เลยว่าว่าไอ้เกิ่ง
จะมาจากเฮือน
บัดนี้แหละเรื่องของเรื่องก็คอยสิถาม
เออ
บัดนี้แหละทางบ่าวลาวเราเว้าว่าข่อยกับบ่จอยนี่มาบอก อ่าให้เมียเจ้าเว้าว่า อ่าเจ้าน่ะไปนอนน้ำป้าที่จริงอะชุกข่อยบ่ได้บอกอ่าเราเว้าเอง
แม่ แม่
บัดนี้แหละเมียจะเว้าแล้วข่อยไปถามพรวิไลพรวิไลก็ว่าแม่นอ่าบัดนี้บ่าวลาวเรายังบ่ได้ถามเจ้า
แม่
แล้วน้องลอย คือเว้าซะ
บ่จักน้ำมันแล้ว
ข้อยก็บ่เข้าใจ
ค่อยก็บ่เข้าใจคือกัน
เออ
น้องลอยบ่เข้าใจบ่
ข้อยก็จนงงเลย
แม่น
ที่จริงน่ะ
เออ
ป้าน่ะไปนอนบ่อนไอ้เกิ้งแล้วไอ้เกิ้งแล้วบ่จักบ่อนนอนแล้วเลยเข้าไปนอนหันแม่นบ่
เออ เออ
แม่
บ่ได้หลง ป้าน่ะเรามานอนว่างไอ้เกิ้งจริงๆไอ้เกิ้งน่ะนอนบ่อนเราเองแล้วน่ะเข้าไปนอนบ่อนเราเอง
เออ แม่น ไอ้เกิ้งน่ะย่านป้าน่ะไปนอนทับบางฮีดคองแล้ว
เออ
เออ
อ่า
ว่ามันผิดเด้เจ้าเสียนั่นบ่สมมุติว่าเนาะเฮาถือฮีตถือของ
อ่า บัดนี้สมมุติว่าคำใหม่นี่ไผสิเป็นคนใหม่ป่านเจ้าบ่
เฮานี่แหล้ว
เจ้าเป็นคนใหม่ป้าเลย
เออ
อืม
ของแน่ป้ามานอนพี่
มา
แม่นความน้องลอยแต่น้อง
เออ
ซอ
ลอย
เออ
ได้
ว่าว่า
บัดเจ้าบัดเจ้าเมื่อนอนพุ่นน่ะเจ้าบ่ได้นอนบอนนั้นเจ้านอนอยู่ไสเจ้าเมื่อนอนพุ่น
บ่ ค่อยนอนในคันได
นอนคันไร
เอ๊ะ
ทำไมอยู่หัน
บ่ผิดบ่คำนอนคันใดนี่
สิผิดที่สร้างของบ่ได้ขึ้นถึง
แล้วป้าจะว่าในได้ฉัน
บ่ เออ
เจ้าอยู่ลุ่มเนาะ
เออคอยอยู่หลุม
เออ
เออ
นับคนอะไรว่าเออว่าผมเหยียบมาเหยียบมา
อ้าวก็อย่าไปอย่ามาเลยเฮ็ดได้หยัง
บ่ได้นั่นน่ะว่ะ
อยู่ทางกันไดเนาะ
เนาะ อ่า
ทางกันไดมันบ่ผิดเด้น้องดอยเอ้ยไผขึ้นก็ต้องเหยียบตัวน่ะ
อ่า
เราปลุกไว้สักเรื่องของมัน
โอ้ยอย่าเว้าภาษาเจ้าข่อยแฮงบ่จักนี่
เว้า เว้าง่ายๆนอนคนละบ่อนเนาะ
แสดงว่า ป้าน่ะ
แม่น
อยู่กับอยู่กับปะ
ไปนอนถ่ายไอ้เกิ้ง
ไอ้เกิ้งบ่ได้ชวน
บ่มาจากลายเลย
จอบใหม่ให้เกิ้ง
ไอ้เกิ้ง
อ่ะ
โอ้ดี
บ่ได้ชวนได้หยังกันบ่
บ่ดี
ไอ้เกิง
เออใครอยู่ซั้นน่ะ
ฮะ
หากเรื่องเรื่องผูกแขนนี่แม่นบ่คือบ่แม่น
บ่เด้บ่ได้ปลูกแล้ว
ฮะ
ความหมายของการผูกแขนนะนะแบบใดล่ะผูกอยู่ดีมีแห้งบ่หรือว่า
เออผูกแบบไหนผูกให้อยู่ดีมีแฮงบ่คือว่าผูก
ปลูกอยู่ดีมีแห้งความเจ็บอย่าให้ได้ความใครอย่าให้มี
สาธ
ใน
ุ
ตัวยิ้มจะตัวยิ้ม
นั้นละ
ตัดทิมบ่
ได้นี่อยากได้
ป่านนี้แหละเจ้าเลยบ่อยากได้เจ้าเลยทูดทิม
แม่นเฮาบ่อยากได้
อืม เอามีอีกเรื่องหนึ่งที่ถาม
เอาทำอย่างอีก
อ่ามานี่แม่นอดีบ่เจ้าอันเอาใช้ช่วยไปให้ผู้ชาวนะ
บ่
ฮะ
เอาแล
ฮะ
ให้ลูกหลาน
้วหลายเรื่องนะ
เอาแล้ว
ลูกหลานบ่
อืมลูกหลาน
ผ่อนอะไรอยากได้ปะให้คอยนี่อยากได้
โอ้ยบ่แม่นบ่แม่นว่าสิให้เขาขอให้ลูกหลานนี่หน่อย
คอยไว้ให้
เออ
ซำนี้ หลานน่ะ
โย่
อื ม
หรือว่าเอาไปให้ผู้สาว
พรไปได้ว่า เราขอกะ เจ้าบ่ยอมให้
โอ้เขาไม่ยอมให้แล้ว มันเสียหายว่า
อ๋อเป็นหยังเจ้า
ให้ลูกแล้วนี่
เป็นหยังเจ้าจังบ่ยอมให้พรไปได้
ซื้อให้บันเพ่งแล้วไปให้ลูก
โอ้ยยันยันผิด
ยันผิดบ่
เขายันเออแม่น
จักหน่อยว่าแฮงสิเว้าว่าโอ้ยไอ้เกิ้งมักข่อยเอาช่วยให้ข่อยแฮงสิเว้าไปแบบนี้อีกเนาะ
แม่น
แล้วมีผัวบ่เอ้ยเอ้ย
อืม
บ่มี
พอเท่าไหร่
บ่มีดอก
ผัว
ฮะ
ผัวปะแล้ว
อืม
เออ
เออผัวป้าแล้ว
ตามที่ปะเลยเลยมากะ
อืม
ผัวกินมาม่า
เอาพอเข้าใจแล้วพี่น้อง FC เนาะอ่าเว้า
ทิ้งเลย ผัวเขาว่าโอ้
มาซำนี้ก็มีแต่ว่าเวลาบ่ลาวมาก็อธิบายให้เราฟัง
ขอเห็น ผัวว่าผัวผัวผัวอะไร
เอออธิบายให้เราพังแล้ว
อ่า แม่นจักหน่อยสิว่าข่อยก็บ่จ้อยเห็นข่อยบ่จ้อยมาเรื่อยบัดสิว่าจุข่อยเฮ็ดเอาบ่ได้เนาะ
อืม
แม่น
เฮาก็มาอ่า
อ๋อว่าหมดอะไรนะ
ถ่าย เฮฮาให้ FC เบิ่งนี่แหละพี่น้องไอ้เนาะ
มันล้ม
เออ
แนวนั่นแนวนี้
อะไรเฮ็ดนี่
มันแม่นว่าเฮาสิไปนอนน้ำเพิ่นเฮาก็บ่ได้นอนเนาะ
บ่แม่นเนาะ อืม
เป็นอันนั้นเนาะ
ของบอลเฮานอน อืม
บัดนี้แหละอยากไหมบัดนี้เนาะคำว่าคำว่าบ่สมมุติว่าคำเราเว้าบ่ยาเอาสมมุติว่า
บ่บ่อยากมาแล้วยา เออเราเราเฮาไม่ลีได้
บ่
เออเฮาไม่ลีได้ไปนอนทับ
คำคำว่าคำว่าป้าเจ้าเว้าบ่ยานี่เจ้าไหมบ่
ไม่แล้ว
อ่า
อ่า
ไอ้เกิ้งเนาะสิใหม่บ่ได้แม่นป้าได
เอ้ยเกิ้งได้สิใหม่นะแม่นป้าได้
เออ
ไอ้เกิ้งจะเป็นผู้ใหม่
คำว่าพรคำว่าสมมุติว่าเฮาไปถามพรวิไลมื้อนี้พรวิไลยังเว้าคำเก่านี่เกิ้งจัด จัดบ่ไอ้เกิ้ง
โอ้ยเฮาจัดอีหลีแล้ว
บ่ว่าดอกสิจักนะป้า
จัดบ่
บ
บ่แม่นจัดแนว่นั้นไหน
จัดไหม
จักใหม่บ่
จัดใหม่
เออจัดไหม
อย่าเว้าจัดแน่ไอ้เกิ้งเว้าไหม
อ่า
เออเว้าไหมเว้าไหมเนาะเออข่อยพาแล้วเว้าเนาะ
ไม่อยู่แล้ว ก่อนนั้น
เออ
นี่
ก่อนนะฮะ เราไปนอนทับในบอนเฮาเด้
อืม
เฮากลางมุงแล้วเพิ่นเขาเปรียบลูก
เป็นย้านผิดผี
อืม
เออเจ้าเป็นคนกลางมุงนะ
เนาะ
เฮาแหละกลาง
เออ
เขาเห็นยังซะบอนเฮานอนน่ะ
เออ
ว่าง่ายป้าเจ้าคาดกลางมุ้งเนาะ
แม่ก็ว่าเอ้าเมียเฮาถามเฮาเมียเฮาเนี่ยบ่เชื่อก็ว่าให้ค่อยนอนดูไสวะ
อืม
เออนอนนานแล้วว่ะเพิ่นว่านอนนานแล้ว
เมียก็ว่าวันนั้นนี่
บ้าก็ว่ามันไม่แนวว่ะเขาจนว่าว่ามันไม่แนว
เออ
อืม
อืมเขาจนด่านี่เขาว่ามันไม่แนว
แม่นบ่น้องลอย
เมียน่ะบอกให้เจ้านอนน้ำป้าหัน
เออ
เออนอนมุงน้อยหั่น
เออ
น้อยกันนอนอยู่
เออ
เออเออมุงน้อยเพิ่นให้นอนหั่นเคยเฮาถือถือก่อน
ป่าบ่แม่นอยู่ตรงน้อยก็ได้
เออ
ไปนอนน้ำไผ่อันน่ะลูกไผ่อยู่พี่บอลมันน่ะมันก็พิษแล้วว่า
เนาะ
ว่าลูกลูกน้อยก็มีคือกันเพื่อจะนอนน้ำป่าเพื่อจะให้เจ้านอนนั่น
อ่าเฮาก็นอน อืม
ไม่ลูกน้อยก็มีคือกัน
เออ
เราหาเจ้ากลางมุ้งใหม่เว้าอย่างเช่นใช่กัน
เออมุ้งน้อยก็มีให้กางมุ้งใหม่บ่ให้นอนนำป้า
บ่แม่
ได้ให้ไปนอนในป่า
เออกลางมุงเฮาก็บ่จักฮือมุงนะก็ปะว่าหั่นแหละเฮาคร้านจะคือไปคือมา
คอยมาให้นอนคนอะไรนั่นคนอะไรนอนผู้เดียวนะ
ก็ได้นอนนำป้าเลย
ก็ว่าเอ้ายานั่นนั่นก็คิดนั่น
นั่น คนอะไรบอกเอิดคอยนั่งน้อยไปนอนน้อยอย่างนั้น
โอ
ก็ก็บอกว่าเพิ่นไปไม่ไปนอนนำ
้
คอยไปนอนคนอะไร
กันนะ
บ่
ว่าก็นอนนอกพี่
อืม
ตะบึงยุงตะมาตากลูกคอยจนดับ
อันนี้คอยว่า ก้างมุงทันจะเสียนนอนอยู่มุงก็นอน
อืม
ไอ้ไอ้
เออ
เฮ็ดพี่น้องเอ้ยเนาะ
ทาง
อืม
แบบนั้น
ว่าไอ้เกิด
มึงมันมันกัดมึงลูกคอยจนดับหมด
มา
ไปว่าไปบาอะไรอะไรนอนจนนี้โอ้ย
อยากนอนน้ำป้าแต่ป้าน่ะนอน
อืม
มุ้งให้เกิน
คอยจน คอยจนยังหายไปเฮ็ดนั่นนะ
ไอ้เกินจนอยากหาย
เอาแหละ
เพราะว่าบางเทื่อบางทีนี่น้องดอยเว้ากับพรวิไลเว้านี่เฮาบ่อยากเข้าใจปานใดเดะ
เออ
เว้าลางเทื่อก็กลับไปกลับมาได้บ่อยากเข้าใจเดะ FC ก็ว่าหลายคนอยู่ อ่า บางเทื่อก็เว้าเว้าแต่คำเก่าเว้าลำไปลำมาหั้นนะ
เป็นคอยให้นอนนำผัว โมเมนต์ได้ตอนนั้น
บ่แม่นเนาะ
อ่า
บ่แม่นก็เว้าให้ละเอียด
เออเว้าให้ละเอียดอืม
มันอืมอังกันมุงกันไหน
เออมุง เตะในกลางมุงเอาบอกเขาถามว่าคอนมุงก็ได้
เออ
เจ้าคือบ่บอกเลยเจ้าว่าเอานอนอันคือบ่นอนนำมันน่ะอัน
เอาที่นอนอยู่หันเช็ดได้ค่ะ
บอนพัวข่อย
มันที่นอนอยู่หัน
เจ้าเป็นป่าคือเจ้าบ่นอนนอนอยู่นอกพี่ คือเจ้าบ่บอกสันเอา
นางดอยนี่ต้องบอกเนาะ
อ่า
ต้องบอกเฮ้ยบ่อนนั่นบ่แม่นได้บ่อนผัวเต็ง
เพราะ
อ้าว
ได้เฮ้ยบ่น่ะเนาะ
มาบอกเลย
อันแน่
ต้องบอกสิเนาะ
แม่
วันอะไรว่านอนในนี่ก็ได้สิเป็นยัง
แม่น
น่า
อ่า
น่าน่าน่า
แสดงว่าลาวพุ่นเป็นคนอย่างนอนบ่แม่นผู้นี้ได้
อ่า
มันสิเป็นยังนอนผู้เดียวคือมันนอนกับผู้หมาแค่นี้อันนี้นอนกับลูกค่ะมันสิเป็นยัง
แต่มันเฮ็ดในนั้นมันบ่ถึ
นั่นก็ว่าไปแน่ติโอ้ย
กอืม
เออดังเจอมันบอก
เพราะว่าคิดง่ายหั้นแหล้วมันยังเป็นเรื่องน่ะเนาะ
อ่า แม่น
เฮาคิดง่ายแต่มันเป็นเรื่อง
แม่น
มาได้ไป
แต่เขาหันเข้าใจเข้าใจผิดเขาวิซีหันเข้าใจผิดแม่นบ่
มาได้มานอนนำกันเลยมาได้คิดกัน
เข้าใจผิดแล้ว
เข้าใจผิดเด้อเดี๋ยวนี้น่ะ
แม่น
เป็นอย่างอีนี่ฮะ
อ่าเขาเขาเข้าใจผิด
เข้าใจผิดเดี๋ยวแถมยังว่าข่อยกับบ่จอยนี่เว้าเอาเอง
แม่น
อ่าที่จริงทุกข่อยบ่ได้เว้า
เขาว่าว่าค่อยเว้าเอาเองเนี่ยนี่นะ
แม่น
แต่ไล่เจ้าบ่
อันนั้นแหละบ่าวลาวจังให้คอยอยู่หั่น
เออ เออมื้อนี้บ่ให้ไปใช้มื้อนี้
อ่า เออคอยก็อยู่
แม่น
เออ
จะว่าเราสิแก้พรวิไลมาคุยกันอยู่พี่ไปจัก
อ่ะก็แก้หรือมันเขาก็ตอกเลยแล้วบ่ได้ซ้อเลย
เออ
เอาอีกแล้ว
เออ
โอ้ย
ไอ้เจิง
แบบไหน
เว้าให้มันชัดเจนนะเจ้าก็ได้
อ่า
เนาะ
โอ้ยเดี๋ยวเขาก็ว่าเข้าใจผิดอีกแล้ว
อ่า
เออ
แค่ว่าไปจิโตะ
เออมาแก้มาว่าสิต่อบโลดเนาะ
บ เฮาก็เว้าแล้ว
เออเว้าก็ว่าเว้าเว้าว่าตองไม่
อ่า
อืมบ่
ไม่
แนวคักๆได้เหรอเนาะ
อ่า
ปล่อยของพี่ใหญ่สองงาม
แนวเว้าว่าตอกโลด
ผูกกับผูกอีหลีเขนให้มาไปว่าเฮา
ได้
เออ
ผูกกับผูกกับเมียเฮา
อืมพรวิไลนะ
อ่า
นี่พออะไรพวก
ผูกให้เจ้า
อ่า
ให้พ่อนี่
โอ้ให้อยู่ดี
อ่าเฮากับผูกให้
เออ
มีแห้งซื้อบ่
เมีย
อืม
เออกับผูกกับผูกลิ้นเออให้อยู่ดีมีแฮงบ่แม่นว่าผูก
ผูกให้อยู่ดีมีแฮง อ่า หักผูกตอนคืนมื้อนั่นน่ะเนาะ
เออกลางคืน
เออ
พื้นน่ะ
เออ
แม่นเออครับ
เลย
คอยก็
คำว่าตอนคืนก็ว่าตอนคืนคำว่าตอนเว้นก็ว่าตอนเว้น
อืม
เว้าให้มันชัดเจนอ่ามื้อนั้น
บ่แม่นว่าบ่แม่นว่าเฮาสิพูดว่าเออเฮาเป็นเมียเฮาเด้อบ่แม่นเฮาบ่ได้ว่านะให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ
เออ เออ
นะ
ย่านค่อยละเข้าใจผิดคิดว่าลงมุ่งกันแล้วลูกมาแล้วมันผู้แขนเอากันนะมันบ่แม่นแนวแบบน่ะเนาะ
บ้า เฮาเป็นพี่บ้านะอันบ่เชื่อสมานกันโลดมื้อนี้ให้พาพาพาหัวเฮาโลด
แม่น
ว่าได้เฮ้ยฝนสิตกอยู่ได้รอบบ่ายนี่อย่าไปเว้าไปซั่นได้
อืมเออ เออ
น้อง
อืม
เออ
น้องลอยนะเว่าให้พวกข่อยเข้าใจผิดเนาะ
คันว่าบ่เชื่อ เฮาเว้าความจริงโลดเฮาบ่ได้ว่าตัว
อืม
ตั้งตัวกันมะลิน้องลอยนะเนาะ
น้องลอยเว่าให้พวกเขาเข้าใจผิด
อืม
น้องลอยบ่เข้าใจ
เฮาก็บ่เข้าใจแล้วเว้าอีกแล้วลางเทื่อก็เราเว้า
อืม
บ่ตะมิดหำไผเว้าก่อนตะมิดเฮาสิถาม
กับนะ ฮะ มือทำอิดบ่
ถ้า เออมือตะมิดหำไผว่า
เดี๋ยวไอ้เกิงขายคืนแล้ว
ข่อยข่อยมานี้อ่า มานี่แหละเมียจะเว้าเมียจะเว้าแล้วข่อยนำไปพุ่นบัด
แม่น
ข่อยนำไปหาป้าเจ้าอยู่พุ
เออ
ป้าเจ้าก็เว้าบัด
ว่าต่อเออ
เออ
เออ แนวนั้น
มันแม่น
มันออกจากเมียเฮาสั่น
อย่าได้เกิ้ง
ฮะ
เป็นผู้นี้ผู้ดีสั่นเอา
ด
อ่าเจ้าจะไปจัดเมียไดเห็นว่าไหนกะ
ีแล้ว
มาแม่นยังบัดให้นอนก็ให้เขาให้นอนบ่แม่นเฮาให้นอน
เมียบ่ให้นอนน่ะ
เออ นอนหันแล้ว
เออ
เราบ่เข้าใจ
เออ
อืม
น้องลอยนี่บ่เข้าใจเนาะ
แม่น
บ่เข้าใจเกิง
เอาแบบบ่จักบ่อนนอน เอาสินอนได้ไสวะเอากันเลย
ไอ้ไอ้มันเกิ่งบ่จักเนาะบ่นอนเทือนเจ้าของบ้าน
เอาบ่ฮู้เลยบ่อนนอน
เออบ่ฮู้เลยมื้อน่ะเนาะ
แม่นเอามาที่หยังมาที่หยังเขาบอกเอาเฮาให้ฉันนอนได้ไสเลยเฮาจนไล่เมียเฮาว่าพี่เจนจะขึ้นเทิงพุ่นใด
เออ
จะน้อย อันผิดอันพี่ฮีดอีกได้ไผหันใด
อืม
อย่าขึ้นเทิง
เออนอนอยู่เทิงมันเด้มันเป็นคันมันเด้
โอ้ยขึ้นเปิงบ่ได้เลยขลำได้
ขลำ
พิษหีดพิษคอง
อืม
อืมมันก็นอนนานจนว่า
เอามาจะไป
อากูยเขาก็ไปจากลายเชียวเวาแล้วอะ
เออ เอามามันมันอยู่ในชื่อใหม่นะ
เขาไปจากลายเชียวเวา
เนาะ
อืม
เมียกับพ่อเมีย
เธอหาผมจะรู้อยู่ต่อฮะตีเทียมมาลงงูฮะแล้วกัน
ของหมูหนังที่ว่ามันอยู่
แนวนั้นบาอันอาบาเวียงเอ้ยมันแม่นว่านั่น
แม่น แม่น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 แต่ก็มีแต่ว่าบ่อยากให้ FC นั่น
เนาะ
เข้าใจผิด
เขาเข้าใจผิดบางคน
แม่น
FC บางคนน่ะเพิ่นคิดไปว่าระหว่าง
อายกึ่ง
อ่า ไอ้เกิ้งกับพรวิไลนี่บ่แม่นเด้ยเกินเด้ยแล้วบ่เพิ่นว่าบ่แม่นสิท้องนะบ่เพิ่นว่าบ่แม่นเนาะพี่น้องเนาะ
เข้าใจผิดกันใหญ่ปาน
หากมาล่ามเทื่อสิท้องโลดเนาะมันบ่แม่นว่าสิง่ายปานนั้นเนาะ
มันแม่นเฮาสิไปนอนนำโอ้ย
อ่าจะ
อ่า
เว้าอะไรก็ได้เนาะ
ซ้ำป่ากับซ้ำเอื้อยเฮา
อืมคิดแบบสั้นก็ดีแต่ว่า
แม่น
เออ
ใครจะไปจัดการป้าเนาะ
โอ้ยมันแม่นว่าเสียน่ะ
เออว่าน้องลอย
มันแม่นแนวเนอะ
เออ เพราะว่าก็มันหนี้ เจ้าก็เป็นคนอันรับปากว่า ป้าจะว่าว่าเจ้าไปนอนพุ่นกับแม่นอะไรนะแบบมันแบบแปลกๆกับ FC เข้าใจอะนะไอ้เกิ่ง
แม่นเฮาก็นอนนอนอยู่กันได้บนเตียงเบาลาวเอา
เนาะ อืม
อยู่ทำได้ขอ
ไว้หั่น
อืม
อยู่ทำ
อ่าบ่
นะ
อยู่ทำได้
อืม
ชมตำเครื่อง
บอก
บัดนี้บัด
จอย
ทางงานทางเฮือนป้าเจ้าบัดมันบ่มันบ่มีผู้ชายผู้ใหญ่
อ่ะแม่น
มันมีแต่เด็กน้อยบาดนี่
แม่น
เออ
เปิดก็นอนอยู่พุ่นแล้ว
ก็ ก็ FC สิบ่เข้าใจหั้นนะว่า
แม่น
เขาวัดเป็นเอ่อบ่มีผัวว่าง่ายๆซะเนาะบัดมีแต่เด็กน้อยลูกเรากระปอกกระแป๊กหั้นนะบัดเจ้าวัดไปเฮือนดีคือบ่นอนอยู่เฮือนดี
แม่น
คือเป็นเป็นหยังไปนอนอยู่อันเฮือนป้าหั้นนะ
เอ อ ตัวนั้นแหละมัน
เออมันเป็นเฮือนพอเฒ่าเฮาก็นอนอยู่หั่น
เออ เอาเฮือนพ่อเฒ่าก็คำคือทางลาวลุ่มคอยนี้
อ่า อ่า
นอนบ่ได้เด้ไอ้เกิงเอ้ยเพราะว่าเจ้าเป็นเคยแหละ
เอาก็เป็น
สิไปนอนอยู่เขาคำว่าเขามีผัวอยู่นี่เจ้าไปนอนได้ อันนี้ผัวเขาบ่อยู่
เออบ่อยู่ก็บ่เป็นหยังมันแม่นเฮาสิลวงนอกลวงใน
เอออันนี้แหละความหมายของ FC เพิ่นเข้าใจผิด
เออ เออ มันแม่นว่าเฮาสิลวงดอก
บ่ให้พังได้เจ้าอย่าให้ข่อยได้
เออ ก็แม่นดอกมันแม่นว่าสิหายเจ้าบ่เขาบ่ได้หายดอก
เออ อืม
เรื่องนี้
เว้าความหมายอันนี้นะความหมายของ
เออ
FC เพิ่นเข้าใจ และก็ว่าไอ้เกิ่งนี่แปลกๆว่าเป็นหยังอันคือไปนอนบ่ลาวเราก็ยังเว้าได้เมื่อวานในคลิปว่าอ้าวเพื่อนดีบ่อนเขาให้เขาให้นอนมีบืดบ่อยากเป็นจังมันแล่นมานอนนำเฮือนป้าว่ะบ่ลาวเราก็เว้าแม่นน่ะว่าน้องดอย
แม่น
นี่แหละพี่น้องเลยเนาะเข้าใจเก่งแล้ว
อ่า ข้อยก็เบิ่งในคลิปอยู่เมื่อวานนี่
เก่งนะเราไปนอน
ว่าน้องลอยแล้วเว้าอย่างแล้วบ่ได้เข้าใจง่าย
นอนป้านะมานอนบนเรา
จะเว้าเดี๋ยวนี้จะเราเราบ่เข้าใจให้นะ
บ่เข้าใจ แฮงแบบนี้แฮงแล้วเนาะ
เออไม่ลิงแล้วนี่มันเลยยากเออไม่ลิงแล้วนี่นี่นะ
เผลอๆว่าค่อยให้อีกนี่เนาะ
แม่นบ่น้องลอย
เชื่อแนวนี้แล้ว